อะไรนะลูก
มันแน่นมันแน่แอบอัดเสียงมีกระดึก
ไปแล้วต้องอัดไปให้ของชาวเมืองฟังไง
ครับอ๋อทางนั้นต้องพูดเรียบร้อยหน่อยคิดถึง
โอ้ยไม่ต้องเลยขอร้อง
คิดฮอดคิดฮอดชาวกรุงเทพหลายๆมื้อนี้ค่อยอยู่อุบลราชธานี
อือหือ อือหือ
นะก็ ไม่ <laughs> พูดได้แค่นี้
สู้สู้สู้เนาะ
แล้วตอนนี้ฝนตกหลายๆเลยอ่ะ
อ้าวแล้วโดนฝนอีกหรือเปล่าครับ
เมื่อวานโดนนะ
แล้ววันนี้โดนเปล่า
แต่ วันนี้ไม่โดนแต่ถึงจะโดนก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเมื่อวานเรียบร้อยไปแล้ว
คือ
เมื่อวานกำเริบอาการกำเริบไปแล้ววันนี้มีภูมิ
อ้าวแล้วได้กินยาอะไรเปล่าครับ
กินครับ
แล้วหายเลยเหรอ
วันนี้ยังไม่เป็นเลยนะเมื่อวานนี้เป็นทั้งวันจามเป็น100
เออดีแล้วดีแล้ว
ครั้งนะ
แล้วไม่ปวดหัวไม่อะไรอ่ะลูก
แต่คิดถึงแฟนคลับเป็นพันครั้ง
โอ้ย
เมียว
แหมคิดถึงแฟนคลับได้ข่าวว่าเที่ยวเกาะไทยชุลมุนวุ่นวายไม่ใช่เหรอจ๊ะ
เมียว น้ำผึ้ง
ฮะ
ไปรู้มาจากไหนอ่ะ
อ้าวเขาลือกันให้แซ่ดบอกว่าซื้อ2 แผ่นแถมกอด1 ครั้งใช่ปะ
หรอครับ
และที่กรุงเทพ
ไม่รู้
แผงนี่ทำไงอะครับ
มันเหมือนฝันมันเหมือนฝันไปแล้วก็ตื่นขึ้นมามันจำอะไรไม่ได้
ทำไมมันเหมือนฝันเพราะอะไรเพราะกินยาเหรอ
ว่าถ้ายามเคลิ้ม
งั้นเดี๋ยวพอเวลามากรุงเทพช่วยกินยาไอ้ตัวนี้ด้วยนะครับเริ่ม <laughs> แล้วที่กรุงเทพเขารอถามอยู่ว่าตกลงจะมีไหมอะ
มีอย่าง
ซื้อ2 แถม 1อะ
ซื้อ2 แถม 1 อ่ะ
มีไหมครับ
มีสิมีก็ได้
จริงนะ
กล้านะถ้ากล้านะ
หมายถึงใครกล้าน้องอ๊อฟกล้าหรือว่าพวกป้าๆกล้า
ถ้าโอ้ยอย่างอ๊อฟเหรอ บอ <laughs> ยันอยู่แล้ว
ใครช่วยอัดช่วยเอาอะไรให้เซ็นหน่อยเถอะ ดีแล้ว
เลิกอัดไปแล้วใช่ไหม
เลิกอัดไปแล้ว <laughs> ประเดี๋ยว
อะไรมันยังตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดอยู่เลย
อัดอยู่ครับประเดี๋ยวไปถึงกรุงเทพนะน้องอ๊อฟระวังตัวให้ดี
ครับ นะ โอเคคิดถึงชาวเว็บนะชาวลังชาวเมืองชาวซุ่ม
และตกลงอย่าลืมเรื่องกอดนะครับ
คิดถึงชาวทวิตคิดถึงชาว Facebook นะครับ
คิดถึงหมดเลยนะ
คิดถึงหมดเลย
และอย่าลืมเรื่องกอดนะครับ
เรื่องก่อนนะโอ้ยสบายมาก
ทำไม
ไม่เคยเบี้ยวอยู่แล้ว
รอนัดกันเลยดีกว่าวันไหนอ่ะนัดมาให้มันเป็นเรื่องราวทำไมอ่ะ
อย่าพึ่งเลย อย่าพึ่งเลย
<laughs> ทำไมยังไม่พอ
พึ่งนั้นเลย
อ๊อฟยังไม่พอ
มันต้องสดสดอารมณ์ศิลปะแบบนี้มันต้องสดสด
โอเคงั้นเดี๋ยวเจอกันเมื่อไหร่กระโดดกอดเลยนะ
ครับงั้นคงไม่เจอ
<laughs> ทำไมจะหนีเหรอ
โอเค เท่านี้นะเท่านี้นะ
ไปทำ
เขาอุตส่าห์เขาทวงเขารีบทวงแล้วเนี่ย
ครับไปทำงานนะแล้วก็ดูแลตัวเองนะครับ
โอ้ยมานี่แล้ว
<laughs> อ้าว
เออ
พูดเรื่องก่อนเลย
จะไปวัดเด้อ
พูดเรื่องก่อนนี้แต่ละเปิด
ไปพูดอะไรไปพูดอะไรกับน้อง
บอกว่าที่กรุงเทพก็ทวงก่อนเหมือนกันน้องหมดได้เลยมาเลย <laughs> แล้วเดี๋ยวไปไหนต่อไปวัดไปไหว้พระไปไหว้พระอีกเหรอคะ
อ๋ออ๋อ เออ ไปวัดไปวัดไปวัด ค่ะค่ะ
โอเคสู้ๆป้าอุษาขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ